Got a big heart, a short
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อพูดถึงความเป็นไทยแล้ว คุณผู้ชมนึกถึงอะไรคะ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องของอาหารการกินวัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทยเราแล้วนะคะ เรื่องของงานฝีมือและก็ศิลปะนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกค่ะ ว่าไม่แพ้ชาติใดเลย แต่ว่าวันนี้นะคะยังไม่บอกค่ะ ว่าจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร ให้คุณผู้ชมเดาเล่นๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกู๊ดค่อยกลับมาเฉลยค่ะ
And you've been caught in a landslide. It brings you down.
Who wants to be right as the rain?
เห็นกู๊ดยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ บางท่านก็ต้องร้องอ๋อแล้วก็นึกคำตอบออกแล้วนะคะสำหรับคำถามที่ว่างานฝีมือที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของคุณภาพระดับโลกนั้นก็คือไหมไทยนั่นเองค่ะ
You're on your own, you can say I chose to be alone. Who wants to be right as the rain? It's harder.
แม้ว่าผ้าไหมจะไม่ได้มีต้นกำเนิดในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่คนไทยนั้นได้เรียนรู้การเลี้ยงไหมการปลูกต้นหม่อนแล้ว ถึงในสมัยรัชกาลที่ ห้า นั้น ญี่ปุ่นจะเข้ามาสอนเรื่องของการผลิตให้มีผลผลิตมากขึ้น แต่ว่าคนไทยก็ยังนิยมผลิตแบบครัวเรือนค่ะ ค่อยๆถักค่อยๆทอไปเรื่อยๆ เน้นความละเอียดความประณีตค่ะ และนั่นนะคะก็คือข้อดีของไหมไทยค่ะ
Who wants to be riding high when you just crumble?
จากการทำเองไปใช้ในงานพิธีงานต่างๆ อย่างเช่นงานบุญ งานแต่งงาน งานบวช เรื่อยมาจนล่วงเวลากระทั่งยุคของหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ได้เกิดจุดเปลี่ยนของไหมไทยขึ้น เมื่อมีชาวฝรั่งต่างชาติที่คนไทยรู้จักชื่อว่าจิม ทอมป์สัน เป็นคนชอบและสนใจศิลปะ เสาะหาเก็บรวบรวมซื้อผ้าไหมไทยลวดลายต่างๆเก็บสะสม ศึกษาหาลวดลายแหล่งผลิตที่มีฝีมือ มีความคิดว่าผ้าไหมไทยนอกเหนือจากความสวยงามของสีสันลวดลาย ความพลิ้วละเอียดอ่อนนุ่มเมื่อสัมผัส ความประณีตบรรจงจากการทอด้วยมือ คือสิ่งที่โลกน่าจะได้รู้จัก
Will never hurt as much as it did then when
และนั่นเองจึงเป็นต้นกำเนิดให้เกิดการผลิตผ้าไหมของเราไปยังประเทศต่างๆค่ะ ตั้งแต่ถูกนำไปใช้ตัดเป็นเสื้อผ้าในหนังฮอลลีวูดเรื่องเบนเฮอร์ ละครบรอดเวย์ The King and I และทุกวันนี้นะคะ หลายๆ ครั้งก็นำไปใช้ตัดชุดประกวดในเวทีนางงามระดับโลกเรื่อยมาค่ะ
When night comes and I'm on my own, you should know I
จากจุดเริ่มต้นของการนำไหมไทยสู่เวทีโลก ลู่ทางสดใส และส่งผลกลับมาสู่ประเทศไทย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของชื่อเสียงเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังส่งผลกลับมาสู่เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และผู้ทอผ้าไหมแปรรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ นับได้ว่าไหมไทยนั้นเป็นหนึ่งในสินค้าในตลาดโลกที่เราภูมิใจค่ะ สวัสดีค่ะ
Enough, oh, no room in my bed as far as I'm concerned. So wipe that dirty smile away. Hope you're making.